สวัสดีครับผม ben tammada นะครับวันนี้มารีวิวเป็นงานสั่งตัดพิเศษนะครับเลนส์ KT มัลติโค๊ตออโต้ นะครับคือเลนส์สองชั้นนะครับและออกแดดเปลี่ยนสีด้านล่างนะครับลูกค้าสั่งตัดเป็นค่าสายตายาวบวกหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับด้านบนนะครับเป็นปกติมองไกลเป็นปกติขับรถเดินนะครับทำกิจกรรมปกตินะครับตัวนี้ เลนส์ออกแดดเปลี่ยนสีเทาดำตามความเข้มของ ยู วี นะครับ ลูกค้าสั่งตัดเป็นรุ่น A เจ็ด นะครับ กรอบสีดำล้วน เลนส์ออกแดดเปลี่ยนสีเทาดำตามความเข้มของ ยู วี ครับ ยู วี เข้มเลนส์ออกแดดเปลี่ยนสีเข้มนะครับ อยู่ในร่มก็จะใสปกติแบบนี้โอเคด้านล่างอ่านหนังสือนะครับย้ำนะครับ บวกหนึ่งร้อยห้าสิบด้านบนปกตินะครับ ก็จะหมดปัญหานะครับกับการที่ลูกค้าใส่แว่นเข้าเข้าถอดนะครับเข้าเข้าถอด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 เข้าเข้านะฮะก็กี่คลิปก็พูดไม่ถูกสักทีนะฮะโอเค เป็นเลนส์ มัลติโค๊ตออโต้นะครับเลนส์กรองแสงถนอมสายตาและออกแดดเปลี่ยนสีนะครับลูกค้า ก็ตัวนี้นะครับในราคาโอนเก้าร้อยเก้าสิบนะครับส่งฟรีพร้อมกล่องและผ้าเช็ดให้แล้วนะครับลูกค้าลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย